หารชาญชัย
พ่อปู่ขุนหารชาญชัย
พ่อปู่ขุนศรีจานชัย
พ่อปู่ขุนศรีชาญชัย
เจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรี
เจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรี
และเหล่าเทพเทวาในตำหนักนี้
และเหล่าเทพเทวาในตำหนักนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
สิ่งดีที่อยู่ในข้าพเจ้าสิ่งแย่ที่อยู่ในข้าพเจ้า
สิ่งแย่ที่อยู่ในข้าพเจ้า
ขอให้คลี่คลายหายไป
ขอให้คลี่คลายหายไป
ขอให้สุขภาพร่างกาย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
แข็งแรง การงานเจริญรุ่งเรือง
การงานเจริญรุ่งเรือง
มีเงินมีทอง
มีเงินมีทอง
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเถิด
ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเถิด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กับ พูดได้นะไม่ว่ากันนะ เห็นฤาษี เห็น ไม่ต้องไปรอบสองรอบไปเฮียทีเดียวก็จบแล้วสัตว์แค่นี้เอง วางเฮียรอบสองรอบไปทำไมครับไปทำไมให้เปลืองน้ำมันเฮียทีเดียวเก่งจริงไอ้เฮียทีเดียวก็รอบจัดไปดิ กูไม่ได้อวดเก่งไอ้เฮียแต่แม่งก็จบไปดิ
เหมือนสองทางเจ้าหลอกครับหลอกเงินครับ
เอาอย่างนี้นะครับก็ดูนะฮะเนี่ย น้องคนนี้นะครับ จำได้ไหมลุง
ครับ
คือไม่พูดอะไรเลยนะใช่ป่ะคนนี้ไม่พูดอะไรเลยแล้วกลับจากปู่ไปนะครับ ก็รู้สึกว่า จากนอนไม่หลับต้องกินยานั่งรถมาวันนี้หลับตลอดเลยใช่ป่ะแล้วกลับบ้านไปหลับง่ายขึ้นเปล่า
ครับหลับง่ายครับ
คือรู้เลยว่าปู่ช่วยไปนะ
ครับ
แล้วบนอะไรไปวะใครบนนี่ไว้
ครับผมว่าเลือกของดำครับพอเพื่อนเอาของดำมาใส่ครับ
แล้วดีขึ้นป่ะ
ครับดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะครับก็นี่ครับบนไก่ไว้นะครับ ไก่ต้นปลา10 ตัวแล้วน้ำมาปุ๊บแต่เดี๋ยวดูอีกทีว่าของที่ไม่ดีอ่ะในตัวเนี่ยเหมือนจะมี บางอย่างเข้ามา ให้เราเนี่ย
สับสน
ต้องช่วย
อ๋อ
ใช่ เองถึงแปลกๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แปลกๆว่าทำไมกูต้องไปอะไรกับอาเดี๋ยวนี้อาจะอะไรคอยจัดแจงอาตลอด
ใช่ ใช่ครับผมเป็นห่วงอามากกลัวจะโดนหลอก
ใช่เพราะอะไรรู้เปล่า
ครับ
พระอินทร์
ครับ
ที่บอกไว้ใช่ไหมจะเป็นองค์ท่านช่วยคุณอาให้หลุดพ้นจากตรงนั้นตรงนี้ใช่
เพราะว่า มีสองคนที่จะมาหลอกคุณอา
ใช่ใช่
มี หนึ่งแล้วก็ฤาษีหนึ่ง
โอเคก็เดี๋ยวดูให้นะครับว่าอะไรยังไงส่วน ดูมาที่ก่อน
ครับ
ให้ตาเช็คก่อน เทพเทวนางพ่อปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชเด้อวันนั้นสั่นยังไงออกมายังไงถ้ามีอยู่ออกมานะไม่มีไม่ต้องออกนะไม่ชบปฏิปกติไม่มีแล้วนะชบปฏิขยะ เงยหน้า ไม่รู้สึกเลยนะชิวๆเลยนะปกตินะไม่มีเฮียอะไรแล้วนะสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ปกติ
แต่รู้สึกขนลุกขนลุกของดีมีของไม่ดีที่ติดตามอยู่แต่ว่าทำอะไรไม่มีทางอยู่กับเองรอดแค่นั้นเองตาจัดแจงให้อยู่เห็นไหมไม่มีอะไรไม่มีอะไร แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงนะอย่าเสียชีวิตออกมาจากมีดนะเสียชีวิตบอกเสียชีวิต ไม่ยุ่งวุ่นวายกันนะพาไปในทางที่ไม่ดีไม่เอานะถ้าปาในทางที่ดีว่ากันนะเสียชีวิตบอกเสียชีวิต ขอบคุณนะครับ ที่ดูแลกันนะดูแลร่างเลิกอะไรต่ออะไรนะดีมากครับขอบคุณครับบารมีนี้นะขอให้สิ่งที่ไม่ดีอยู่ในตัวที่กำลังจะคลี่คลายนะเป็นตามลำดับนะขอให้คลี่คลายหายไปนะบัดนี้ขอให้คิดดีทำดีช่วยเหลือคนอื่นไปนะลูกนะ พระอินทร์เทวสักกะให้พรของไม่ดีนะไปเติมชบจงเป็นของดีได้ก็ดีไปนะ เฮ้ยหมดจบเรียบร้อยไม่เหลือ เห็นตาไหมลูก ไม่ใช่หนุ่มคนนี้แล้วนะเห็นไหม ตาคือท่านนี้นี่นะซ้ายมือนะสีชาญชัย ฟังนะหนูนะฟังมองหน้าตาไปเนี่ย ตาของดำตาสายดำ มีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อถอนของไม่ดีแค่นั้นแหละ เดี๋ยวตาจะจัดแจงให้นะกูขุนศรีชาญชัยนาคราชกูไม่ลงมาง่ายๆของเฮียที่ไม่ดีอยู่กับฤาษีใส่มาช่วยมาก็ช่วยให้มันสุด กูสื่อถึงฤาษีเลยมานึกถึงหน้าฤาษีไป ผอมๆแห้งๆ ใช่เปล่าฤาษีคนเนี้ย เสียว
ใช่ครับ
ผอมแห้ง โทษนะ มกหน่อยเฮีย
ใช่ครับ
ใช่เปล่า
ครับ
เวลาพูดจาเวลานั้น ถึงแล้ว เดี๋ยวเขารู้เองมาช่วยก็ช่วยให้สุดไม่มีการเรียกกลับไปเอาตังค์ท่านฤาษีผมปู่ขุนศรีชาญชัยและเหล่าเทพเทวาพระอินทร์เทวาสากาตรงนี้เลยเดี๋ยวของผมจะไปหาฤาษี ไม่ได้เปรี้ยวใส่กันของท่านก็ไม่ต้องมายุ่งกับร่างผมผมก็ไม่ยุ่งกับร่างท่านแต่เพียงแต่ว่ามาไหว้ขึ้นทูปผมเรียบร้อยแล้วเป็นลูกหลานผมแล้วไม่หลอกเงินหลอกทองกลับไปท่านปล่อยไปได้อย่างไร กูขุนศรีชาญชัยนาคราชไม่เคยลงให้ใคร เดี๋ยวจัดแจงให้ก็แค่นั้นแหละมึงอยากจะกลับไปก็กลับแต่เดี๋ยวกูจะทำให้ตรงนี้ให้ดีสุดไปคุยกับพ่อปู่ขุนหารเนี่ยเสีย คือยังไงนะ ไปหาเขาทักว่าให้ขัดเอาขันห้ามา
ใช่
ครับ
ถ้าเกิดไม่หาย
สองคนครับ
สองคนเลยใช่ไหม ถ้าเกิดไม่หาย ไม่เรียกตังค์
ครับ
ใช่ครับ
แต่เขาทักใช่ไหมว่าต้องมีขันห้านะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าไม่หาย
สองคนครับพี่
ไม่เรียกตังค์แต่ถ้าหายเรียก100,000 บาท
ครับใช่ครับ
ครับ เพราะ
โอเคนะครับ
ถ้าไม่หายไม่เอาเงินสักบาท
แต่ถ้าหายเรียก100,000 บาท
ครับ
แต่ผมบอกก่อนนะครับผมมาเนี่ยผมช่วยน้องคนนี้ไปนะครับเสื้อดำเนี่ยจากนอนไม่หลับแล้วนอนหลับสบายๆอ่ะ ผมไม่ได้เรียกแม้แต่บาทเดียวนะครับอย่าหาว่าตำหนักผมเรียกร้องค่าครูก็ละวาแต่ศรัทธาก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูให้ตาดูให้ตามนี้มาพนมมือเลย
ใช่ครับ
สีโลเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเทพเทวานังพระหลักเมืองสีโลเมเทพเทวานังพระหลักเมืองเจ้าพ่อเขาบินนะและเหล่าเทพเทวาตำหนักนี้พ่อปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชเด้อขอดึงเสนียดจันไรคุณอาก่อนเด้อเสนียดจันไรวิวันชัยเยนะคนเรามีคนรักคนเกลียดมีคนรักคนเกลียดคนชอบก็มีคนชอบก็มีไม่มีใครไม่ชอบเลยนะคุณอาเป็นคนน่ารักมากนะคนเนี้ยเดี๋ยวเสียชุบเดียมาเสนียดจันไรคนเรานะมันมีนะพ่อแม่ด่ามึงบ่นมึงนะตั้งแต่เล็กจนโตคือเสนียดจันไรอยู่ตัวดึงออกให้เด้อเดี๋ยวเสียชุบเดียมา หมดเกลี้ยง คุณอาเป็นคนน่ารักมาก พูดมากน่ารักไม่เคยคิดให้ใครต้องมาเดือดร้อนเพราะเราเลยนะ
ใช่ครับ
แม้แต่ครั้งเดียวถึงเราจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยคิดตัวเองว่าตัวเองเนี่ยอุ้ยไม่เคยเลยนะมีแต่ความให้
ครับ
ช่วยอะไรได้อยากช่วยให้หมดเลยนะใช่ป่ะไม่จำเป็นต้องช่วยหลานอยากช่วยสมมติผมเป็นอะไรผมต้องเดือดร้อนอะไรคุณอาช่วยหมดนะ
ใช่
คือพูดง่าย จิตใจดีอ่ะ ช่วยใครได้เขาก็ไม่ใช่ว่าช่วยหมดแต่ คนไหนที่ เราพร้อมเต็มใจจะช่วยอะไรเขาเป็นคนอย่างนี้เพราะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
พนมมือ ขอเช็คสิ่งไม่ดีนะปู่คุณหาคุณศรีชาญชัยนาคราชคุณนาถอดแว่น มองตาผมหน่อย มองเลยนะพนมมือ สิ่งไม่ดีนะ หรือสิ่งที่เข้ามาแล้วทำให้ดีแล้วต้องไปเอาเงินไม่รู้แล้วจะมา เดี๋ยวนะ ผมมาไม่ดีหรอก ผมมาไม่ดี ผมมาเอาเงินเอาทองหรือยังไง ป่าตาก็คุยข้างในอยู่ผมมาเอาเงินเอาทองเหรอมองดิผมมาเอาเงินทองเหรอไม่ใช่ แต่ตรงโน้นนะมาเอาเป็นแสนเนี่ยมันไม่ใช่ ผมไม่ได้เสือกไม่ได้อะไรแต่ขึ้นทู่กับผมแล้วเขาพูดข้างในอยู่เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมขอผมไม่ขอก็ลองมาคุยกันข้างคุยในจิตข้างในแล้วเดี๋ยวว่ากันยังไง คือถามก่อน เขาบอกว่าคุณอาเป็นอะไรถึงต้องเอาขันห้าอยากจะรู้
เขาบอกแก้กรรมครับตรงที่เดิน
แล้วคุณอาเป็นกรรมอะไรต้องไปแก้
พลิก พลิก
ในความรู้สึกคุณอาอย่า ไม่ต้องนึกถึงใครลองคิดดิคือฉันเป็นอะไรวะ
คิดไม่ออกครับ
ก็นี่ไง คุยคนมีกรรมไอ้เหี้ยหน้าไม่มีบุญอะไรหรอก อามีกรรมอะไร ตรงนี้มันก็เป็นตามกรรมที่เกิดมา
ใช่ครับ
แล้วอาก็ชดใช้แล้วไหนกรรมตรงไหนอะตังคุณอาไม่ใช่ไม่มีนะ ตังก็พอมีที่จะ ดูแลตัวเอง งานการก็ไม่กระจอกนะ ไหนกรรมวะ ไอ้เหี้ยทักจะเอาตังค์ไม่ใช่เหรอวะแต่เดี๋ยวดูให้ถ้ากรรมมีคือมีพนมมือ ถ้ามีกรรมเป็นเจ้ากรรมนายเวรนู่นนี่นั่นว่ามาสิชุบเดชุบคุณอามีแฟนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี ไม่อยากมีมีแล้วทำให้เขาต้องทุกข์ไม่เลยไม่มีหรอคิดอย่างนี้ใช่ไหม ถ้ามีฉันอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ มีแล้วเขาทุกข์ฉันไม่มีดีกว่าฉันอยู่ของฉันใช่ไหมคิดอย่างนี้ใช่ไหมเอาดิดูปูเขาดิเอาดิไอ้สัส ธรรมดาคนต้องอยากมีแฟนแต่อาเขาเป็นอย่างเงี้ยเฉียวประเดี๋ยวบากาเซ่เฉียวไป
กลัวผิดหวังครับ
ใช่ไหมกูผิดหวังใช่ไหมเป็นทุกข์เป็นไงเป็นไง เซชุบเดบากาเซชุบเดบากาเดียบากาเซชุบเดบากาเดชุ ถ้าเป็นกรรมที่ต้องทำ ก็จะทำให้ ถ้าไม่มีคือไม่มีเจ้ากรรมนายเวรยังไงเซชุบเดเดี๋ยวสื่อสารแป๊บหนึ่งก่อนเซชุบเดบากาเซชุบเดบาก กรรมเหี้ยอะไรมันจะใหญ่วะกว่ากรรมที่ขามึงเป็นมึงรับกรรมมาเรียบร้อยแล้วนะรู้ไหม
ครับ
ไอ้เหี้ยมึงรับกรรมมาเรียบร้อยแล้วนะนี่คือกรรมใหญ่แล้วไหนกรรมวะไหนกรรมที่ต้องทำวะต้องอะไรไม่ใหญ่โตแต่มีเจ้ากรรมนายเวรตามอยู่เจ้ากรรมนายเวรขาเนี่ยแหละตามอยู่แค่นี้แหละไอ้ห่าตอนเด็กๆไปหาหมอแล้วหมอเขาทำการรักษา ผิดพลาดมึงเลยเป็นอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ไหม ไอ้เหี้ยแค่นั้นเองมึงรับกรรมเรียบร้อยแล้ว ไอ้ชิบหาย เจ้ากรรมนายเวรตอนเนี้ยอยากได้อะไรยังไงว่าไปไม่มีอะไรใหญ่โตเลยมันทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรแค่นั้น ไม่ต้องถือศีลแปดไม่ต้องอะไรไปวัดไปวาทำบุญถวายสังฆทานผ้าตรงผ้าไตรจีวรแบ่งให้เขาบ่อยๆไปกินละอะไรอร่อยๆนึกถึงเขาเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรขาเนี่ยชาติปางก่อนคุณไปทำอะไรเขาแล้วก็ ไปปิดทองฝังลูกนิมิตทำบุญตักบาตรพิธีกรรมเข้าวัดเข้าวาทำบุญวัดเวิร์ดอะไรต่ออะไรช่วยสร้างวัดช่วยอะไรก็แก๊กกุ๊กกิ๊กทุกอย่างนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรติดไปตลอดนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรเสร็จไม่พอต้องให้ตัวเองด้วยนะ
ครับ
แล้วให้พ่อแม่บุพการีแค่นี้จบ
ครับ
ไม่ต้องเสือกไปทำเหี้ยอะไรที่ไหนเปลืองตังค์เปล่าๆจบแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวจะบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองมึงหน้าเงยหน้าเทวดาประจำตัว
ครับ การ เทวดาประจำตัว
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าเพื่อให้ข้าพเจ้า
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าเพื่อให้ข้าพเจ้า
ได้บูชาได้ถูกต้อง
ได้บูชาได้ถูกต้อง
เพื่อให้มีชีวิต
เพื่อให้มีชีวิต
การงาน
การงาน
ยศถาบรรดาศักดิ์
ยศถาบรรดาศักดิ์
เลื่อนขึ้น
เลื่อนขึ้น
และสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป
และสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป
การเงินการทอง
การเงินการทอง
ไม่ฝืดไม่เคือง
ไม่ฝืดไม่เคือง
เอเสียชบเดียไปยาแบบ มองหายใจเข้าพุทธทาหายใจออกโท หายใจเข้าพุทธไปเรื่อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองมอง พระมหากรุณาธิราชเจ้าเสด็จพ่อเราห้าคุ้มครองมึงมาตั้งแต่เป็นดวงจิตอยู่ในท้องแม่มึงแล้ว มองเนี่ย ขอโทษลูก ที่ช่วยอะไรไม่ได้มันเป็นกรรมของหนูก้มหัว เนี่ย ลงได้ก็ลงเลย เชื่อมันเสียเชื่อมันแล้ว จบ เรียบร้อยแค่นี้ คิดสิ่งใดขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนากรรมเวรเองใช้มาจนเพียงพอแล้วต่อจากนี้จะมีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่คิดไว้นะจะเอาไว้นะต่อมึงไม่ได้หยุดแค่นี้นะกูดูไว้แล้วการงานมึงเพิ่มขึ้นคอยดูก็แล้วกันบูชาพ่อรอห้าไปแล้วเดี๋ยวมึงจะรู้สึกแล้วปีหน้าปีไหนว่างมางานประจำปีตาด้วยตาเชิญนะคุณอาแล้วก็หนูนะว่างมาหาตาบ่อยๆรู้นะว่าตาชอบเองไม่งั้นไม่ให้พระหรอกแค่นั้นแหละส่วนมึงหายนอนหลับเป็นปกติก็มาหากูเดี๋ยวกูจะให้พระไปห้อยแค่นั้นแหละจบ จบแค่นี้แหละ